ครับ สวัสดีครับ จาก ผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ ครับ วันนี้วันที่แปด เดือนตุลาคม
Freedom.
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ได้มา
Freedom.
เดินเที่ยวในงาน ประเพณีรับบัวครับ สถานที่นะครับก็มาที่ หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีนะ
What?
ก็จะมี ชาวบ้านนะครับ มาขายอาหารพื้นบ้านพวกขนม พวกของกินนะครับ ที่ทางเดินเข้ามา หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลี ซึ่งที่หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีนี้เขาจะจัดเป็น ลานวัฒนธรรมนะครับ เป็นลานแสดง
What?
วิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับเขาเรียกว่า ลานวัฒนธรรม หน้าอำเภอบางพลีนะครับ ในช่วงงาน ประเพณีรับบัวนะครับ ครับก็เดินเดินเข้ามา ครับ ช่วงกลางวันถ้าเป็นวันธรรมดานี่คนจะไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะ ที่เคยเคยมาทุกปีนะ ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ บริการข้าวต้มข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ขนมจีน
What?
ของผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางพลีนะ ครับ เดินเข้ามา ก็จะเป็นลานวัฒนธรรม นิทรรศการ ครับ ก็สามารถติดตามคลิปอื่นๆได้นะครับ ผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ ครับ นี่ก็เป็น พื้นที่ สำหรับ แสดงวัฒนธรรม ประเพณีของชาวบ้าน
Let's go.
ช่วงกลางวันคนจะไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นวันทำงานนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะ ครับ ตรงหน้าอำเภอก็จะมีลานมีเวที สำหรับให้โรงเรียนให้ผู้สูงอายุ ให้ ชาวอำเภอบางพลีมาแสดงนะครับ
What?
เป็นเวที ครับ